คุณนาย มันเป็นเพลงใคร ช่วงรอทุกคนเข้ามานะคะ นี่วันนี้โรงงานของเราได้เริ่มขึ้นแล้ว อย่างที่เราบอกและส่งข่าวทุกคนนะคะว่า พรุ่งนี้ 19 มีนาคม 1 ทุ่มที่แฟนเพจบ้านอเองนะคะ เราจะไลฟ์สดกันนี่ นี่ล่ะ อันกล่องอยู่นี่ล่ะ นะคะ ตอนนี้หญิงเอียงก็กำลัง จัดสต็อกอยู่นะคะ แล้วก็เช็คสต็อกค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะนักศึกษา หรือยัง
ยัง
<laughs> แล้วพรุ่งนี้นะคะ ใครที่อยู่ที่บ้านเนี่ย นั่นแหละก็จะเป็นหนึ่งใน โรงงานของเรา <laughs> ถือโอกาส มาส่งข่าว แล้วก็มาทักทายก่อนละครทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวจะ on air นะคะ วันนี้ วันศุกร์นะคะ วันสุดท้ายของอาทิตย์นี้นะคะ จะได้ชมละครกันแล้วเราก็จะเว้นไป2วัน จะมาเจอกันอีกทีก็คือวันจันทร์หน้า วันนี้ก็น่าจะดุเดือดอีกแล้วสำหรับเจ้ยมีการปะทะกันกับหลายๆคนในบ้านคำแพงกุ่นคือเก่าทันลา แล้วพรุ่งนี้นะคะที่แฟนเพจบ้านอเอง ก็ ถือโอกาสส่งข่าวผ่านแฟนเพจแต่เราไทยเพจใหญ่กันนิดนึง <laughs> กันนิดนึง พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเข้าไปติดตามที่แฟนเพจบ้านอเอง นะคะ อย่างที่เห็นด้านหลังไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่านี่ของเราเริ่มเป็นโกดังเป็นสต็อกเป็นโกดังเล็กๆแล้ว จริงจังแล้วนะคะ ครั้งนี้คือจริงจังมากๆแล้วให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ มื้ออื่นทุกคนจะเห็นเป็นรายการแบบนี้เลยเด้อค่ะ
นึกว่าซองงานแต่งที่
เนี่ยเลย คือรายการเยอะขนาดนี้เลย หลายคนบอกว่าพร้อม หนูพร้อมมาก หนูพร้อมจะมา CF มากๆ วาซ่าน ประมาณ 40 รายการ 40 รายการ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ พรุ่งนี้ใครบอกว่าพร้อมมากๆ จะมา CF เป็นกำลังใจให้พี่ต่ายแล้วก็ทีมงาน บอกคิดถึงมาก สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เสียงมันสะท้อนลูก <laughs> ขายอะไรเหรอคะมีตาย หลายอย่างค่ะ พรุ่งนี้ต้องเข้าไปนะคะ ที่แฟนเพจบ้านอเองนะคะ เราหายกันไปนานมาก ซึ่งไอ้ช่วงที่เราหายไป เราก็ไปทำการบ้านนะคะ แล้วก็เตรียมทุกอย่างที่เราจะไลฟ์ในพรุ่งนี้ที่ทุกคนจะเข้ามา CF กันนะคะ ทั้งหมด 40 รายการ ก็อย่างที่บอกว่าแฟนเพจบ้านอเอง เราเน้นของกินของใช้นะคะ อันนี้จะเป็นของกินก่อนอันดับแรกนะคะ จะเป็นของกินก่อนอันดับแรก แล้วพรุ่งนี้ก็จะ มีของใช้บ้างเป็นบางส่วนนะคะ แต่ว่ามาติดตามกันดีกว่าว่า ของกินเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวที่แน่ๆน้ำพริกกากหมูฝอย แล้วก็ขนมปั้นคลิปของเราเนี่ยมีแน่นอน แล้วก็ หมูแผ่นกรอบอเองนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 รสด้วยกัน อันนี้แพ็กเกจจิ้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะพรุ่งนี้จะได้เห็นโฉมหน้าพร้อมกัน อย่างที่โพสต์ในรูปไปก็เห็นบ้างแล้วเล็กน้อยนิดหน่อย นะคะ แต่ด้วยความที่เราไม่ได้ไลฟ์ต่อเนื่องนะคะ หลายคนก็คืออาจจะหายไปนั่นแหละค่ะ ได้เจอกันพรุ่งนี้แน่นอน เป็นไงบ้างคะ จริงๆ ตามกรมอุตุในวันนี้พรุ่งนี้นะคะเขาบอกว่าฝนจะตก มีที่ไหนฝนตกบ้างเอ่ย ล่าสุด ทีมงานที่นาไทยก็ส่งข่าวมา ช่วงกลางวันนะคะ บอกว่าฝนตกหนักมากนะคะ ให้รายงานข่าวกันอยู่เรื่อยๆค่ะว่า เอ้ย ตกมาแล้ว คือหมายถึงลมพายุแรงไหม หรือว่าฝนตกหนักเฉยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นห่วงเต็นท์เหมือนกัน แล้วก็ยิ่งเต็นท์เล็ก 10 หลัง เราเพิ่งทำ กระท่อมน้อย ซึ่งเป็นมุงหญ้าคาเนี่ย แล้วก็เสาเป็นไม้ยูคานะคะ ลง footing เทปูนนะคะ ซึ่งเพิ่งเสร็จไปแล้วเรียบร้อยก็กังวลอยู่เหมือนกัน แล้วก็เป็นห่วงว่าเอ้ยถ้า ลมพายุฝนมาเนี่ยเอาอยู่ไหมเนาะ เพราะว่าก็เร่งนะคะ ที่นาไทยก็เร่งค่ะ เร่ง เก็บความเรียบร้อยเพื่อว่าให้ทันงานวันที่ 26 นะคะ งานพาแลงดอกหญ้าปี 9 ที่จะเกิดขึ้น ที่นาไทยนะคะ ทั้งหมด 100 คนนะคะ ที่จะไปร่วมกิจกรรมกับเราในวันนั้นนะคะ ซึ่งตอนนี้เชื่อว่าหลายคนก็ ที่ลงรายชื่อไว้แล้ว ก็น่าจะเตรียมตัวพร้อมแล้วนะคะ ซึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งแต่เองก็จะถ่ายงานก็คือถ่ายละครนี่แหละค่ะ ให้ทุกคนได้ชมผ่านช่องวัน 31 กัน แล้วก็วันที่ 26 ที่จะถึงนี้เราก็จะไปเจอกัน 100 คนที่จะร่วมกิจกรรมกันนะคะ ที่พาแลงดอกหญ้าที่นาไทยเด้อ บางจังหวัดบอกว่าลมแรงมากเอ่ยใต้อุบลวันนี้ฟ้าครึ้มแล้วก็ฝนตกไปปล่อยเกือบทั้งวันเลย สุพรรณบุรีฝนตกช่วงนี้น่าจะพายุเข้าน่าจะทั่วประเทศไหมคะ เอฟหูกระต่ายบนหัวพี่ต่าย ขายเท่าไหร่ดี
4 ล้าน 4 ล้านเลย
<laughs> น้องไอายบอกขาย4 ล้าน 4 ล้าน ที่บ้านหนูก็ตกค่ะที่ไหนคะโอรยา ที่ไหนคะชัยภูมิฝนตกแรงมาก สมุทรสาครไม่ตกค่ะ คุณสมหวังนะคะสวัสดียามเย็น ขอเอฟที่คาดผมก่อนได้ไหมคะอุ้ยเดี๋ยวขอไปตั้งราคาก่อนเนาะเพราะว่ามี หลายอันอยู่ <laughs> เราปล่อยดีไหม
ปล่อยเลย
<laughs> ปล่อยเลยดีไหมเพราะว่าใส่ครบทุกอันแล้ว <laughs> เชียงใหม่ร้อนมากค่ะ แบ่งฝนมาที่เชียงใหม่บ้าง บางบอนบ่ตกจ้าแต่ว่าลมแห้ง จะบอกว่าที่นิมิตใหม่มินบุรีคลองสามวาเนี่ยนะคะก็ลมแรงเหมือนกันค่ะยังไม่ตกเหมือนกันทั้งที่ตรงนี้ก็ไม่ได้ไกลจากนครนายกมากนะคะ แต่ทางนั้นน่ะ
ที่เป็นเทา
ตกอย่างแรงแต่อันนี้ลมอย่างแรง
สี เทาดีไหม
ไพ่นี่
จะ
สกาวเดือนบอกว่าไม่ได้ไปเลยค่ะวันที่26ลางานไม่ได้
ไม่ใช่สีเขียวมีไหม
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้เป็
ตอนแรกมันจะมีสีเขียวไงตอนนี้
นพาแรงเฉพาะกิจนะคะซึ่ง
มันบอกว่ามันไม่เอาสีเขียวไงแต่เราก็ใส่
เป็นพาแรงเฉพาะกิจนะคะเฉพาะกิจมากๆนะคะเราก็จะมีมาตรการ ในวันนั้น
หนูว่าซองงานแต่งตอน
นะจะตรวจว่า
ซ้อมทำซองงานแต่งอยู่กู
ฉีดวัคซีนเนี่ยกี่เข็มแล้วนะคะแล้วก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็จะมีการ
กับทำเรือทำ
ATK หน้างานด้วยนะคะซึ่งก็จะเซฟทุกอย่างแล้วก็ทุกคนเนี่ยต้องถ้าร่วมกิจกรรมคือห้ามเปิดแมสนะคะห้ามเปิดแมสเด็ดขาดเลย อันนี้ก็เป็นมาตรการเบื้องต้น สำหรับทีมงานของเราที่เตรียมความพร้อมไว้แล้วนะคะ สมุทรปราการลมแรงมากค่ะ ตอนนี้หนูอยู่กลุ่มเสี่ยงมากเลยค่ะพี่ต่ายแล้วตอนนี้ไปไหนก็ค่อนข้างเสี่ยงนะคะถึงแม้ว่าเราจะฉีดวัคซีนแล้วพี่ต่ายเนี่ยฉีด4 เข็มแล้วด้วยไม่ได้หมายความว่าฉีด4 เข็มแล้วจะไม่ติดนะคะถ้าเราไปในพื้นที่ ที่เสี่ยงเราก็มีโอกาสติดได้แต่เพียงแค่ว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่ง ว่าถ้าเราติดแล้วเนี่ยมันโอกาสที่มันจะลงปอดเนี่ยมันจะยากกว่าช่วงแรกๆนะคะซึ่งมันก็เป็นผลดีกับพวกเรา กับหลายคนที่ไม่ได้ฉีดโอกาสติดเนี่ยโอกาสที่จะลงปอดอะได้ง่ายขึ้นแต่ว่าถ้าใครที่ฉีดวัคซีน3 เข็มขึ้นไปแล้วอะไรแบบนี้ค่ะก็ความเสี่ยงหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าไม่เสี่ยงเนาะเสี่ยงเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าเสี่ยงน้อยลง ติดแต่หมายถึงว่าเป็นได้ แล้วก็หายได้ไวขึ้นคือบางเคสอาจจะไม่ต้องไปนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลคุณหมอก็จะให้ยามาแล้วเราก็ เฝ้าระวังแล้วก็ดูแลตัวเอง ที่บ้านได้ มันจะเป็นอย่างนี้แล้วนะคะทุกวันนี้ค่ะ สุรินทร์ตกจ้า สีเกตตกเบิดมือเลย
หมันไส้
26ต้องมีคนมาขิง <laughs> ใครจะมาขิงถามก่อน <coughs> ชัยปราการก็ดูนะคะ ชมทายาทพันข้าวเหนียวแล้วเป็นไงบ้างคะนี่ยังไม่มีเวลาได้มาถามทุกคนเลยเหลืออีกกี่นาทีละครออนเอ่ย อีกกี่นาที อีกกี่นาทีทุ่มหนึ่ง
20
อีก20ใช่ไหม อีก20นาทีนะคะละครจะมานี่ถามทุกคนนิดนึงว่า ชมทายาทพันข้าวเหนียวมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ จนถึงเมื่อวานเป็นถึงเมื่อวานแล้วกันเป็นยังไงบ้างเล่าสู่กันฟังหน่อย ก็อยากฟัง คอมเมนต์จากทุกคนในไลฟ์สดบ้างนะไม่ได้มานั่งถามกันจริงๆจังๆสักทีค่ะ
ไป
จังหวัดสุรินทร์ปราสาทฝนตกแห้งมาก
ปล่อยข้าเถอะมนุษย์
ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนกันเลยอยู่บ้านอย่างเดียวดีแล้วค่ะ
ต้องมาขอ
safe ๆไปนะคะแต่ถ้าช่วงหัวค่ำแบบนี้จันทร์ถึงศุกร์ก็ไม่ได้ไปไหนก็อย่าลืมชมละครทายาทพันข้าวเหนียวเด้อ
ขอ แมวเลียนะ ขอแมวเลียนะ เสียงหน่อย
หนังสนุกมากละครสนุกมากนี่ฟินมาก สนุกมากค่ะละครทายาทพันข้าวเหนียวชอบค่ะแสดงบทบูด้วย สนุกค่ะ วันนี้สวยหวานมากใช่ค่ะสวยหวานมาก <laughs> วันพักผ่อน <coughs> ดูละครฟินไม่หายเลย สนุกมากเลยค่ะเขินแบบมากๆ พี่เจ้ยมีครบทุกรูปแบบจริงๆค่ะ โห นี่จะดุเดือดขึ้นกว่านี้อีกนะคะจะดุเดือดขึ้นกว่านี้อีก เห็นว่าไม่ใช่วันนี้บูอีกเหรอ วันนี้บูอีกหรือเปล่าไม่มั่นใจนะไม่แน่นะเนี่ยวันนี้ทุกคนอาจจะได้เห็นบทบูหรือเปล่า <coughs> เพราะเหมือนกับสปอยนิดนึงเพราะเหมือนกับเรืองฤทธิ์รู้แล้วว่าในกล่องไอเนี่ยกล่อง เก็บเอกสารมันไม่มีเอกสารอะไรที่เกี่ยวกับตัวเขาเลยซึ่งเขามั่นใจว่า ลูกน้องที่ไป เอากล่องเก็บเอกสารมาเนี่ยมันมีคนน่ะแอบเอาไปก่อนแล้วแล้วก็คงเป็นช่วงที่โกรธมากๆนะคะแล้วเขาจะส่งลูกน้องมาน่ะ มาเอาเอกสารแล้วเขาก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นเจ้ยนี่แหละเป็นคนเอาไป <laughs> แล้วเขาจะไปตามถึงบ้านนะคะซึ่งถ้าไปตามถึงบ้านเนี่ยก็จะมีต่อสู้มีบู๊มี เยอะนะคะเยอะสปอยนิดนึงต้องรอติดตามคิดว่าน่าจะได้ดูวันนี้นะคะ
เออ ลูก ดังนะคะลูก มันแพง
หมอนขาดไปใบหนึ่งแล้วค่ะสนุกมากเลยค่ะ ละครสนุกมากใช่เลยบทนี้บทก่อนๆร้องไห้ตลอดเรื่อง <laughs> มันคล้ายกันมาสองเรื่องแล้วค่ะพอมาเรื่องนี้แล้วผู้กำกับด้วยช่องด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็พี่โอ๊ตเขียนบทด้วยก็อยากให้พลิกบทบาท
ทำงานทำไม
นะคะซึ่ง
ตุ๊บปะ
ก็ดีค่ะ <laughs> ได้ทำอะไรใหม่ๆด้วย
จังเลยบ๊ายบายค่ะ
หมวดเคนผู้คลั่งรักเฮ้ย สนุกค่ะ แผลที่หน้าผากเศร้าไปเหรอคะ อ๋อโอ้ยนึกว่าถามเราแผลที่หน้าผากเป็นตอนไหนเอา
เมื่อกี้หนูเห็นมีคนคอมเมนต์ว่าอยากเห็นพี่ต่ายดู
ในละคร
FC จังเลย
ฮะ เจ้ยบอ EP 18เรตติ้งพุ่งมากค่ะ อ๋อเจ้ยดุแน่ให้ดูเฮ็ดหยังเนี่ย เมื่อคืนจ้าขัดจังหวะ <laughs> นาเจ้ยรักหมวดเคนไหมคะล่าสุดเรียกนาเจ้ยค่ะ <laughs> สุรินทร์ฝนตกหนักมาก ในวันที่26ในวันที่26ที่จะถึงนี้นะคะใครที่ไป นาไทยบ้างใครที่ไปร่วมงานพาแรงบ้างนะคะคอมเมนต์เข้ามาหน่อยเร็ว คอมเมนต์เข้ามาหน่อยคอมเมนต์หัวใจเข้ามาหน่อยค่ะใครที่ ไปนาไทยวันที่26ที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็ได้แต่ส่งข่าว เขาเรียกว่าอะไรมีแต่พี่เจี๊ยบนะเนาะพี่เจี๊ยบส่งข่าว
หมายังไม่ได้กินยาเลย ใช่หมายังไม่กินยาเลย
ใครทราบบอกมาด้วย
หมาอายเนี่ยไม่ได้กินยาเลยสักวัน
ฮะ
ยังไม่ได้กินยา
อะไรนะหมายังไม่กินยา
เออหมาอายเนี่ยยังไม่กินยา
คนน่ะ
เออยังไม่กินเลย
หมาอะไรหมา140,000กับ130,000ยังไม่กินหมาอายกินยัง
ยังหมายังไม่กิน
<laughs> ตกลงเป็นคนหรือเป็นหมา ดูแล้วน่ารักมากดีดีครับเอื้อยตาย พี่ต่ายขอกำลังใจหน่อยค่ะหนูติดโควิดวิดูแลตัวเองดีๆนะคะแล้วก็ คือต้องอยู่บ้านนะคะในช่วงที่เขาบอกให้พักรักษาตัวเนี่ยต้องทำตามที่หมอสั่งแต่เอาจริงๆเนาะถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยก็ โอกาสที่มันจะลงปอดอ่ะมันยากอยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะนอนเยอะๆแล้วก็ เรื่องของการทานยาน่ะทำตามที่หมอสั่งเลยนะคะ แล้วก็ขอให้หายไวๆค่ะหายไวๆค่ะ พี่ต่ายผู้มากับไฟและไข่ <laughs> เรื่องที่สามแล้วเจอนอน ในกองไฟแล้วก็ บทคู่พระคู่นางก็ ซื้อไข่ต้มมาแกะกินอีกแล้วนะ หนีไม่พ้น <coughs> เพลงนิรันดรขึ้นนึกว่าดูมงกุฎดอกหญ้าอ๋อ <laughs> ขอดูพี่อายหน่อยดูทำไมคะ
เลยค่ะ สำคัญ
ขอดูทำไม รอเอฟอยู่เด้อเอื้อย บอกว่ารอเอฟรอเอฟอะไรคะรอเอฟ บ้านอเองพรุ่งนี้ใช่ไหม เนี่ยเห็นหรือยังคะ เห็นครบทุกคนเลยเนี่ยค่ะ วันนี้ต้องมาช่วยกัน นะคะ พี่พิษพี่เก่ง ก็เข้ามาช่วยกันเตรียมพื้นที่นะคะแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราจะเข้ามาเตรียมอันนี้กันอีกทีนะคะเตรียมเซตสถานที่กันจริงจังแต่วันนี้ก็เช็คสต็อกแล้วก็ติดสติกเกอร์ นะคะผลิตภัณฑ์ที่เราจะไลฟ์ให้ทุกคนนำมา CF พรุ่งนี้ที่แฟนเพจบ้านนอยเองนะคะก็ภาวนาอยู่ว่าฉากที่เราทำไม้ระแนงขึ้นเนี่ยทีมงานมืออาชีพทำขึ้นเนี่ยเราจะได้ไลฟ์ตรงนี้ไหมถ้าฝนไม่ตกก็คือพรุ่งนี้ได้เจิมเป็นไลฟ์สดครั้งแรกแล้วก็ไลฟ์แบบผลิตภัณฑ์เราเยอะมากนะคะทั้งหมดประมาณ40ชนิดด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เข้ามานะคะพรุ่งนี้ไม่มีละครแล้วก็ พรุ่งนี้ก็ว่างจริงๆแล้วก็ล็อกไว้สำหรับวันไลฟ์เลยนั่นนะคะก็อยากจะมาเจอทุกคนด้วยแล้วเราก็หายไปนานมากซึ่งผลิตภัณฑ์บ้านเราเองของเราเมื่อก่อนก็มีแค่2อย่างนะคะซึ่งตอนนี้เรามี40พุนเดตอนนี้ก็เลยแบบรู้สึกตื่นเต้นมากก็เลยมาส่งข่าวทุกคนก่อนนี่แหละ มื้อถ้าสิจังได <laughs> ขอกำลังใจให้หนูหน่อยค่ะสอบแล้วค่ะสอบให้ผ่านนะคะ ทำให้เต็มที่นะคะแล้วก็ตั้งใจเนาะ ถือว่าเป็นการปิดเทอมใหญ่แม่นบ่ปิดเทอมใหญ่เลยแม่นบ่ ปิดเทอมใหญ่เลยนะคะแล้วก็ จบม.6 แล้วก็จะเข้ามหาวิทยาลัยอันนี้ก็นั่นแหละค่ะหลายคนก็หนัก ค่อนข้างหนักเหมือนกันแล้วมันอยู่ในช่วง เรียนจบม.6 แล้วจะเข้าปริญญาเรียนมหาวิทยาลัยในช่วงโควิดหลายๆอย่างทำให้ทุกคนเตรียมตัวค่อนข้างลำบากนะคะก็เรียนลำบากมากันปี2ปีแล้ว เนาะแต่จบมาได้แล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยอาจจะยากหน่อยนะคะมันเป็นยุคที่ทุกคนต้อง ต่อสู้แล้วก็ ต้องดูความเปลี่ยนแปลงในทุกๆวันนะคะมันเป็นอะไรที่ทำให้เราต้องเตรียมตัวในทุกวันนะคะ ก็ให้กำลังใจทุกคนค่ะให้ผ่านไปในทุกๆวันให้ได้เพราะว่า พี่ตาเองทีมงานของพี่ตาเองก็เหมือนกันนะคะทุกวันนี้ก็ต้องคิดแบบนี้แล้วเหมือนกันนะคะคิดแบบนี้แล้วเหมือนกัน มันไม่มีอะไรที่มันจะแบบเหมือนเดิมได้นานๆค่ะ หลายๆอย่างที่เราทำนะคะมันอาจจะอยู่ในช่วงระยะเวลาที่สั้นมากๆสมมติว่าทำเพลงกระแสเพลงอาจจะอยู่ได้ไม่นานเท่าเดิม ไม่ได้ไม่นานเท่าเดิมนะคะมันก็จะมีสิ่งใหม่เข้ามาอย่างไวไปด้วยความที่ สื่อโซเชียลมันถึงกันไวมากขึ้นนะคะหลายๆอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เร็วขึ้นมากกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนกว่าจะเห็นว่าอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจจะ บางอย่าง5ปีเราจะเห็นบางอย่าง10ปีถึงได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะแต่อันนี้คือเปลี่ยนแทบจะทุกวันเลย <laughs> เพราะฉะนั้นให้กำลังใจทุกคนนะคะปรับตัวเนาะไหนๆมันเข้าสู่ยุคของการที่จะต้องปรับตัวแล้วต้องปรับตัวแล้วต้องมีการตื่นตัวอยู่ทุกวันและอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็นิดนึงใช้เวลากันนิดนึงค่ะเชื่อว่าทุกคนก็จะอยู่กันได้เองแน่นอนค่ะ อ๋อนี่ไงจบม.3 แล้วสอบเข้าม.4 เนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ยากเหมือนกันนะคะ สู้ๆเด้อ หนังใกล้จะมาแล้วนี่ไงมีหลายคนมาเตือนแล้ว หนังใกล้จะมาแล้ว เอาจริงๆนะ พอมีคนทักมาว่าจะ CF หูกระต่ายเนี่ยเอาจริงๆถามจริงๆถามวันนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเจอกันที่ แฟนเพจบ้านเอาเองเนี่ยจะ F ไหม <laughs> ถ้า F จะไปตั้งราคาแล้วนะ จะไปรื้อออกมาจากตู้แล้วแล้วก็จะไปตั้งราคาแล้วว่าเท่าไหร่ดี <laughs> เอาเปล่า สรุปกันก่อนเดี๋ยวจะปล่อยให้ไปชมละครแล้วนี่ก็จะไปดูละครแล้วเหมือนกัน สรุปมาก่อน <laughs> อีก8 นาที 1 ทุ่มแล้ว <laughs> ชอบที่คาดผมมากอะพี่ต่าย โหจากลินดาทักมาจากบราซิล สวัสดีนะคะจากบราซิลเลย โหที่โน่นกี่โมงเนาะนี่ <coughs> ทักทายที่ต่างประเทศด้วยนะคะอันนี้ไม่มั่นใจว่ามีประเทศไหนบ้างนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ เอ๊ะบางคนบอกพร้อมค่ะพร้อม F ค่ะ F ทั้งของกินแล้วก็ F ทั้ง ที่คาดผมด้วยใช่ไหม F ค่ะแถมลายเซ็นด้วยนะพี่ต่ายอย่าลืม React ละครด้วยนะคะ เราก็ยังไม่ได้ทำเลยเนาะกางเกงยีนกับชุดเซ็ตที่ส่งไปให้ใส่ได้ไหมคะเดี๋ยวนะกางเกงยีนกับชุดเซ็ตที่ส่งไปให้ใส่ได้ไหมคะ ล่าสุดเหรอ ล่าสุดเหรอคะล่าสุดอันไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ ใส่ได้ค่ะใส่ได้ค่ะใส่ได้ค่ะ พี่ต่ายทำคลิป react ละครหน่อยค่ะได้ค่ะเอาวันที่พร้อมกว่านี้นะคะทุกคน อยากดู react พี่ต่ายตอนดูละครค่ะ แจก mini heart ก่อนจบละครดู mini heart ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 ดูจะขึ้นม.1 แล้ว สู้ๆนะคะจะขึ้นม.1 สู้ๆนะคะนี่พี่ต่ายฉลองวันเกิดที่ไหนคะมันก็ไม่ถึงขนาดฉลองวันเกิดเนาะแต่จริงๆเป็นวันที่26มีนาคมที่จะถึงนี้ก่อนวันเกิด1วันนะคะจริงๆก็เป็นกิจกรรมพิเศษนะคะพาแลนปี9จัดขึ้นที่นาไทยนาต่ายนะคะ100คนที่ได้ไปร่วมกิจกรรมก็จะมีการ ผูกคอต่อแขนสู่ขวัญให้พี่ต่ายนะคะแล้วก็อวยพรนาไทยให้กิจการเจริญรุ่งเรือง ก็เป็นการสู่ขวัญนะคะซึ่งก็บ่ได้มีอิหยังมากมายเพราะว่า มันก็สถานการณ์ณตอนนี้ก็เข้าใจได้อยู่ว่าเราไม่สามารถที่จะ จัดงานเรื่นเริงอะไรได้นะคะก็รวมตัวกันเท่าที่รวมได้นะคะใน จำนวนที่เราควบคุมได้แล้วก็ คิดว่าปลอดภัยนะคะก็จะรักษามาตรการให้ได้ครอบคลุมที่สุดนะคะ กินข้าวแลง พูดคุย ผูกข้อต่อแขนสู่ขวัญนะคะก็มีพราหมณ์มาสู่ขวัญนี่ล่ะนะคะแล้วก็ อาจจะมีฮ้องเพลงให้กำลังใจนิดหน่อยอย่างสิค่ะไม่ถึงขนาดเป็นเวทีหรืออะไรขนาดนั้นนะคะเพราะว่าเราทำยังไม่ได้เราทำยังไม่ได้ ละครปิดกล้องยังคะยังค่ะละครยังไม่ปิดกล้องเลย เนี่ยพอถึงวันหยุดปุ๊บกองละครก็ส่งเบรกดาวน์มาทันทีถ่าย4วันติดนะคะแล้วก็เร่งมากๆตอนนี้มีนานี่เร่งสุดๆเลยแทบจะถ่ายกันทุกวัน แล้วก็ แว่วๆมาว่า ถ่ายเสร็จน่าจะต้นเมษา นะคะละคร ถ่ายเสร็จเนี่ยต้นเมษาน่าจะปิดกล้องแล้วก็จบจริงๆก็น่าจะไม่เกินสิ้นเดือนเมษานี้ก็คงจบแล้วเอาเป็นว่าถ่ายเสร็จปุ๊บละครก็ on air จบปุ๊บ <laughs> ประมาณแล้วล่ะค่ะ หนูยังรอ Q&A อยู่นะคะอุ้ยรอลืมไปเลย Q&A เป็นปีแล้วเนี่ย ใช่พอเริ่มกลับมาถ่ายละครเนี่ยเรื่องของเรื่องอะไรรู้ไหม ไลฟ์ขายของเราก็ไม่ได้ไลฟ์เขาเรียกอะไร ตอบปัญหา Q&A ก็ไม่ได้ทำแล้วทุกคนคือต้องการอยากจะให้พี่ต่ายทำคลิปนี้นะมาเป็นปีแล้ว <laughs> เฮ้ย แล้วก็รอไลฟ์สดกับพี่ไผ่อยู่เนี่ย <laughs> ไม่มีโอกาสเลย พี่ต่ายคะอีก3นาทีโอเคค่ะอีก3นาทีนะคะเอาเป็นว่าวันนี้มาส่งข่าวทุกคนทักทายก่อนชมละครทายาทพันข้าวเหนียวแล้วก็ถือโอกาสมาส่งข่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้วันเสาร์ที่19 มีนาคมนะคะเวลา 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปนะคะทางแฟนเพจบ้านอเองนะคะเราจะไลฟ์สดนะคะมา เขาเรียกอะไรมาส่งข่าวเรื่องผลิตภัณฑ์ใหม่ของบ้านอเองทั้งหมดเยอะมากนะคะอย่างที่ทุกคนได้เห็นด้านหลังนี้นะคะซึ่งเราก็เตรียมไว้แล้วแล้วก็อันนี้คือบางส่วนนะคะและบางส่วนอยู่ในห้องรางวัลนะคะแล้วก็มีอยู่ อยู่ในห้องรับแขกด้วยนะคะ อันนี้กระจายกระจายกันอยู่นะคะ แล้วก็แปะโลโก้อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็น้องเอี้ยงนะคะ ก็เช็คสต็อกแล้วเรียบร้อย 40 รายการที่พรุ่งนี้เราจะเจอกันที่แฟนเพจบ้านอเองนะคะ เพราะฉะนั้นมาส่งข่าวแล้วพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ อย่างที่ทุกคนบอกว่าพร้อม CF มากๆเนี่ย ไปพ้อกันที่แฟนเพจบ้านอเองนะคะเด้อ1 ทุ่มตรงเด้อมื้ออื่นเด้ออย่าลืมเด้อไปชมละครเร็วสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไหนอะไม่เห็นหน้าบาย ไปแล้วค่ะ